สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าไม่ว่าเราจะมีอะไรมากมายแค่ไหน เราก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี ยังอยากได้ในสิ่งที่คนอื่นมี นั่นแหละครับ คือความหมายของคำว่า อิจฉาหิ อนนฺตโคจรา ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ความอิจฉาก็เหมือนมหาสมุทรครับ ไม่ว่าแม่น้ำกี่สายจะไหลลงสู่มหาสมุทร มหาสมุทรก็ไม่เคยเต็ม ความอยากในใจเราก็เช่นกัน ยิ่งเติมเต็มมันด้วยสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเรียกร้องมากขึ้นเท่านั้น ในทางธรรม เราไม่ได้ถูกสอนให้ปฏิเสธความอยาก แต่ถูกสอนให้เข้าใจมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัวว่าความอยากกำลังเกิดขึ้นในใจ ให้ลองหยุด แล้วหายใจเข้าลึกๆ ลองมองมันเหมือนกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า เราทุกคนต่างมีสมบัติล้ำค่าที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตของใคร เพียงแต่หันมามองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น มันไม่ได้อยู่กับการที่มีมากกว่าใคร หรืออะไรก็ตาม แต่อยู่กับความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วครับ